พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ ก็จริงๆมันทำได้ทุกที่จริงๆเนาะออกกำลังกายก็คือจริงๆเนี่ยบนเตียงก็สามารถเป็นที่ออกกำลังกายได้เช่นกันนะคะ วันนี้ครูแคทก็จะมานำเสนอท่าออกกำลังกายนะคะ ก่อนนอนเนาะก็ทำเสร็จปุ๊บแล้วก็หลับไปเลยนะคะ ตื่นมาก็จะมีกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรง ซึ่งท่าที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นท่าเล่นกล้ามเนื้อท้องล้วนๆเลยค่ะอันดับแรกนะคะ ก็จัดหมอนให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมนอนทำเสร็จปุ๊บก็หลับได้เลย นอนลงไปแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย เอามือลองใต้สะโพกใต้ก้นไว้หน่อยนะคะ จะได้ไม่ปวดหลัง ทีนี้ยกขาขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ ขาไม่ตรงไม่เป็นไรทำเท่าที่ได้นะคะ แล้วค่อยๆลดขาลงมาแบบนี้นะคะ จังหวะที่ลดลงในเกร็งหน้าท้องขึ้นนะคะ แล้วก็ จากนั้นหายใจออกนะคะ แล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ จังหวะนี้หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ข้อดีของการทำบนเตียงเนี่ยคือเตียงเนี่ยเขาจะมีความนุ่มมากกว่าพื้นธรรมดานะคะทำให้กล้ามเนื้อท้องเนี่ยของเราอะได้ออกแรงมากขึ้นเนาะทำพร้อมๆกันนะคะท่าแรกนะคะ ขอทั้งหมด 15 ครั้งค่ะไป
ครูแคท หญิงสาวรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกายไม่สวมรองเท้า ครูนอนหงายบนเตียงนอน วางมือทั้งสองคว่ำลง รองไว้ใต้สะโพก แล้วยกขาทั้งสองข้างขึ้นสูง งอเข่าเล็กน้อย หายใจออก จากนั้นค่อยๆลดขาลงมา แต่ไม่ถึงพื้น แล้วหายใจเข้า ครูนอนหงายยกขาขึ้นลงแบบนี้ไปจนครบเซต แถบข้อความสีเขียว ท่าออกกำลังกายก่อนเข้านอน
โอเคค่ะ ต่อท่าต่อไปนะคะ จะคล้ายๆกับท่าเมื่อกี้เนาะแต่ว่า ตอนแรกเราลงสองขาใช่ไหมคะ ทีนี้ให้เอาลดขาขวาลงมานะคะ แล้วก็เตะขาขวากลับขึ้นไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นขาซ้ายนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำทั้งหมดนะคะท่านี้ขอ 20 ครั้งค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายนับ 1 ขวานับ 1 ไปเลยนะคะ โอเคไป
ท่าที่สองครูยังคงนอนหงายอยู่เช่นเดิม ทำคล้ายท่าก่อนหน้า แต่สลับทำทีละข้าง คือ ยกขาทั้งสองขึ้นสูงแบบเดิม จากนั้นลดขาขวาลงข้างเดียว ยกขาข้างเดิมกลับขึ้นไป นับเป็น1ครั้ง แล้วลดขาซ้ายลงข้างเดียวเช่นกัน ก่อนจะยกขึ้น และลดขาขวาลงอีกครั้ง ครูทำแบบนี้สลับข้างซ้ายขวาไปจนครบเซต เธอยังคงทำท่าเดิมอยู่
ท่าต่อไปนะคะก็คือจะเป็นท่า roll ค่ะ roll ก็คือท่าม้วนขึ้นมา เหมือนเราม้วนตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะ ขอทั้งหมด 20 ครั้งค่ะไป ตอนม้วนก็คือเกร็งหน้าท้องแล้วปล่อยลง ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าสามารถ advance ได้มากกว่านี้ก็เหยียดขาออกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำตามไม่ไหวก็ม้วนขึ้นมาแล้วก็ลงแบบนี้นะคะ 20 ครั้งค่ะไป
ท่าที่ 3 ครูนอนหงายบนเตียงนอนในท่าเดิม แล้วทำคล้ายท่าแรก แต่งอเข่า คือ ยกสะโพก ยกขาทั้งสองข้างขึ้นมา ให้หน้าขาชิดอกมากที่สุด เกร็งหน้าท้อง ก่อนจะลดขาลง แต่ยังคงงอเข่าไว้ เท้าไม่แตะพื้น และยกขึ้นอีกครั้ง ครูแคทสลับยกสะโพกและขาทั้งสองข้างขึ้นลงแบบนี้ไปจนครบเซต เธอยังคงทำท่าเดิมอยู่
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มความยากก่อนจะหลับจริงขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นท่าโรเมื่อกี้นะคะ แต่ลงก็คือเหยียดขาออกนะคะ ขอทั้งหมด 10 ครั้งค่ะไป
ท่าที่ 4 ครูทำคล้ายท่าก่อนหน้า แต่ตอนลดขาลงให้เหยียดขาตรง แล้วตอนยกสะโพกกับขาขึ้นพร้อมกัน ให้งอเข่า หน้าขาชิดอก ครูแคททำท่านี้ไปจนครบเซต เธอยังคงทำท่าเดิมอยู่
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับท่าออกกำลังกายที่แบบว่าทำได้ง่ายๆเลยก่อนนอนนะคะ ก็คือเป็นท่าเล่นท้องนี่แหละทำเสร็จปุ๊บก็ข้อดีคือทำแล้วหลับสบายนะคะ แล้วก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อท้องโดยที่แทบจะไม่เสียเวลาของเราในแต่ละวันเลยนะคะทำแค่ท่าที่แคทนำมาฝากวันนี้นะคะ 3-4 ท่าสามารถทำได้ทุกวันเลยก่อนนอนนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ วันละ 5 นาทีนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็มีกล้ามเนื้อท้องที่แข็งแรงแล้วก็สวยงามกระชับแล้วค่ะลองไปทำกันดูนะคะ